นะฮะหน้าตาน่ารับประทานมากแล้วคือบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากเลยนะ นี่ฮะ เนื้อกบชิ้นโตๆนะครับ เมนูเนี้ยนะครับเอาไปเป็นกับแกล้มนี่บอกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับหรือจะเอาไปเป็นกับข้าวก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ เราไปตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันได้เลยครับสำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมของเมนูนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้อีกทีนะครับถ้าหากใครชอบวิธีการทำอาหารแบบง่ายๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปทานผัดเผ็ดกบของผมก่อนนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ